สวัสดีค่ะ ดีพีประดับยนต์โรงโป๊ะบางละมุงนะคะ สวัสดีวันหยุดยาวๆหลายๆท่านนะคะ ที่พักผ่อนนะคะ กักตัวกันก็ขอให้มีความสุขในการกักตัวนะคะ หรือท่านใดที่ว่างก็มาชมคลิปเรากันนะคะ วันนี้แม่ค้าก็เอามาฝากกันระบบ CarPlay ที่ใช้ใน Android ของเรานะคะอ่ะสาวก iPhone นะคะ ท่านใดที่ใช้ iPhone อยู่แล้วเครื่องเล่นในรถของท่านเป็น สอง ดิน Android เป็นจอ Android เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้ว สิบ นิ้ว Built-in แรมหนึ่ง แรมสอง แรมสี่ อะไรก็ตามยี่ห้อไหนก็ช่างนะคะ ขอเพียงแค่ท่านเป็น iPhone นะคะ และท่านมีแอปนี้ในเครื่องเล่นของท่าน แอปนี้จะชื่อว่า Z-Link นะคะ Z-Link หรือระบบ CarPlay นั่นเองนะคะ Android รุ่นใหม่ๆก็จะมีแหละนะคะอ่ะทีนี้ CarPlay มันใช้งานยังไงนะคะ CarPlay มันก็คือระบบของ iPhone นั่นเองนะคะ เราจะมาลิงก์จอ iPhone นะคะ ลิงก์การใช้งานดีกว่า ไม่ใช่ลิงก์จออย่างเดียวนะคะ ลิงก์การใช้งานผ่าน Siri ผ่าน Map นะคะ เข้าสู่จอ Android นะคะ โดยการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ โดยการเชื่อมต่อบลูทูธอ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เข้าไปที่หน้าบลูทูธของจอ Android ของพี่ๆนะคะ ท่านใดใช้ยี่ห้อไม่เหมือนกัน ท่านก็หาคำว่าบลูทูธให้เจอนะคะอ่ะ ต่อไปมาที่โทรศัพท์ของเรา มาที่โทรศัพท์ iPhone นะคะ ท่านเข้าไปที่ตั้งค่านะคะ ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านเปิดบลูทูธนะคะ ท่านเปิดบลูทูธเห็นไหมคะ ชื่อตรงกันกับเครื่องเล่นของท่าน ท่านจับคู่อ่ะของแม่ค้า แม่ค้าใช้ชื่อนี้นะคะ แล้วก็ใส่รหัสลงไปนะคะ รหัสส่วนมากนะคะที่เป็นที่เป็นบลูทูธไม่ศูนย์สี่ตัวก็หนึ่งสองสามสี่นะคะ เมื่อเข้าไปแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเห็นไหมคะ Connect หน้าจอแล้วมันจะมีข้อความมาเตือนเราเห็นไหมคะ ข้อความบอกว่าอนุญาตให้ใช้ CarPlay หรือไม่ เราก็กดอนุญาตเข้าไปนะคะ เรากดอนุญาตเข้าไปเสร็จเรียบร้อย เรารอค่ะ รอหน้าจอของเราโดยที่มือถือของเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ วางไว้เฉยๆ วางไว้นี่นะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไร วางไว้เฉยๆแหละนะคะ เรียบร้อยนะคะ โชว์หน้าจอขึ้นมาทันทีนะคะ โชว์หน้าจอขึ้นมาทันที ทีนี้นะคะสำหรับท่านใดที่จะใช้งาน Siri ในการโทรนะคะ ในการโทรเราก็ง่ายๆนะคะ กดที่มือถือของเรากดค้างนะคะ โทรหาที่รัก
คุณแน่ใจใช่ไหมว่าคุณต้องการโทรหา ช่างแอร์ ที่รัก
<laughs>
มือถือ คุณต้องการโทรหาใคร
โทรหาที่รัก
กำลังโทรหาที่รัก
ห้านะคะ ออกเสียงให้ถูกด้วยนะคะ เขาก็จะทำการโทรทันที เดี๋ยวเราฟังสักตืดหนึ่งนะคะ อ่ะ พอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเป็นการรบกวนคนที่อยู่ปลายสายนะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ เราโทร เราไม่ต้องมากดปุ่มโทร ไม่ต้องมาเลื่อนมือถือ ถึงแม้เราจับบลูทูธอยู่ เราก็ไม่ต้องมานั่งเลื่อนนั่งกด โอ๊ย กดโทรศัพท์โทรหาใครดี ไม่ต้องนะคะ เรากดค้างแล้วสั่ง Siri ได้เลย จอก็ทำงานตามนั้นนะคะ เพียงแต่นะคะ Android ของท่านจะตอบโจทย์หรือไม่ขึ้นอยู่กับแรมและรอมและสเปคของเครื่องด้วยนะคะ มันจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเครื่องไม่ใช่ว่าใช้ได้เหมือนกันหมดนะคะ บางเครื่องอาจจะช้าหน่อย บางเครื่องอาจจะไวหน่อยนะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทีนี้นะคะ หลายท่านชอบใช้คือแมปค่ะ การเดินทางของแมปเช่น บางคนไปแล้ว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กดบ้าน กดโฮม กดเป็นจุดสนใจ เก็บเป็นบันทึกเป็นประวัติของเรา เราก็มาที่โทรศัพท์แบบนี้นะคะ มาที่ iPhone ของเราแบบนี้ อ่ะ ขออนุญาตเอาแสงลงหน่อยนิดนึงจะได้เห็นนะคะ อ่ะ แม่ค้าก็พิมพ์นะคะ แม่ค้าบอกว่าไปโรบินสันศรีราชานะคะ กดที่โทรศัพท์นะคะ เราก็จะง่ายแหละ ถือมากดที่ตัวเราได้
กำลังเริ่มต้นเส้นทางไป ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน มุ่งหน้าทางทิศเหนือบนถนนสุขุมวิท
เห็นไหมคะ เรียบร้อยเลยค่ะ แมปก็จะมาอยู่ที่นี่เลยนะคะ ใช้เต็มจอแบบนี้ก็ได้ทั้งที่ iPhone ของเราก็ปิดไปนะคะ ปิดไปไม่ต้องใช้ไม่ต้องเปิดนะคะ แต่ว่าแมปก็ยังดำเนินทางของแมปไปนะคะสำหรับท่านใดที่มีเพลงนะคะ ท่านกดฟังเพลงจาก iPhone ได้เลยนะคะ ท่านกดได้เลย แต่อันนี้แม่ค้าไม่มีเพลงค่ะลงไม่เป็นนะคะ ท่านใดที่ลงเป็นก็ใต้คอมเมนต์คลิปนี้แบ่งปันแม่ค้านิดนึงนะคะ คนเราก็ไม่ใช่จะรู้ทุกอย่างนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับนะคะ เห็นไหมคะ การใช้โทรศัพท์นะคะ การใช้แผนที่หรือข้อความนะคะ ข้อความที่มันขึ้นที่มือถือเราเราดูที่นี่ก็ได้นะคะ เช่นส่งพิกัดให้กันและกัน เพื่อนส่งพิกัดมาหาเรา ส่งพิกัดร้านค้า ส่งพิกัดเส้นทางนะคะ เราก็เปิดจากในนี้เข้าไปได้เลยนะคะ ก็ทำให้เราง่ายขึ้น ปฏิทินมีนะคะ Google Map มี เราสามารถเพิ่ม เพิ่มตัวอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือเราไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ แค่ Bluetooth เท่านั้นเองนะคะ แน่ เรียบร้อยนะคะ ง่ายๆนะคะสำหรับการใช้งานของ CarPlay นะคะสำหรับท่านใดที่อยากรู้เพิ่มเติมว่าอ้าวแล้วถ้าเราเล่นอย่างอื่นในนี้ล่ะ ลองดูนะคะ ลองดูสมมุติว่าเราเล่น YouTube เราจะเปิดเพลงจาก YouTube นะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตค้นก่อน มีแต่การ์ตูนลูกนะคะ
อยู่บ้านก็สั่งได้ สั่งง่ายที่บิ๊กซีไม่ต้องเดินทางแค่โทรมาหรือไลน์มา ที่บิ๊กซีและบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าสาขาใกล้บ้าน เลือกรับสินค้าแบบจัดส่งถึงรถหรือส่งถึงบ้าน
โฆษณาลาสักครู่
หาเบอร์สาขาได้ที่ Facebook Big C LINE at Big C จุด ที เอช และ call center หนึ่งเจ็ดห้าหก สั่งได้ครบจบที่บิ๊กซี
แผนที่มันก็จะหมุนให้เราด้วยนะคะ นำทางก็ยังนำอยู่นะคะ เพลงเราก็เปิดได้นะคะสำหรับเสียงเพลงบลูทูธนะคะ นะคะ อ่ะ เอามาฝากกันนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ไปลองใช้กันดูนะคะ บางท่านอาจจะชอบอาจจะตอบโจทย์ใครบางคนก็ได้นะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ตอบโจทย์ท่านก็แชร์ hotspot แล้วก็เล่นในจอก็ได้เหมือนกันค่ะ เพียงแค่อันนี้เอามาฝากกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ท่านจะเป็นจอรุ่นใดก็ใช้ได้ขอแค่ท่านมีระบบ CarPlay หรือ Z-Link นะคะ ในจอลองใช้งานดูนะคะ ท่านใดที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจคลิปต่อไปเดี๋ยวแม่ค้าหาอะไรดีๆมาฝากกันนะคะ อย่างน้อยเราซื้อ Android มาหนึ่งเครื่องไม่เบื่อแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราจะทำได้หลายอย่างมากนะคะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าค่อยๆทำทีละคลิปให้ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ไม่งั้นลงคลิปแล้วจะไม่รู้เรื่องเอานะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ